บทวิเคราะห์สั้น น้ำยางต้นยางใหม่ กับการผลิตยางรถยนต์ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง น้ำยางจากต้นยางที่เปิดกรีดใหม่ กับความเหมาะสมในการนำไปผลิตยางรถยนต์ โดยทั่วไปแล้ว น้ำยางที่ได้จากต้นยางที่เพิ่งเปิดกรีดใหม่ จะมีความเข้มข้นของเนื้อยางต่ำกว่าน้ำยางที่ได้จากต้นยางที่เปิดกรีดมานาน ความเข้มข้นที่ต่ำนี้หมายถึง น้ำยางเจือจาง มีน้ำและสารอื่นๆ ผสมมากกว่าทำให้คุณสมบัติทางกายภาพของยางธรรมชาติยังไม่โดดเด่นเท่าที่ควร เช่นความหนืดและความยืดหยุ่นที่ต่ำกว่า ซึ่งในทางปฏิบัติ น้ำยางช่วงแรกนี้ จะต้องผ่านกระบวนการตกตะกอนและปรับปรุงคุณภาพหลายขั้นตอน ก่อนนำไปใช้ในการผลิตล้อยางรถยนต์ เพราะล้อยางต้องการยางที่มีความทนทานสูง ทั้งความยืดหยุ่น ความเหนียว และความต้านทานต่อการสึกหรอ อย่างไรก็ดี ในปัจจุบันสำหรับประเทศไทย ส่วนใหญ่ปลูกต้นยางที่มีอายุระหว่าง 10 ถึง 25 ปี ซึ่งถือว่าอยู่ในช่วงที่ต้นยางให้ผลผลิตน้ำยาง มีคุณภาพดีและมีความเข้มข้นเหมาะสม จึงเป็นโชคดีของเราเพราะยางธรรมชาติที่ผลิตได้จากต้นยางเหล่านี้ มีคุณสมบัติที่ดี เหมาะแก่การนำไปแปรรูปเป็นวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมยางรถยนต์ที่ต้องการคุณภาพสูง ดังนั้นผู้ผลิตยางรถยนต์จึงมักเลือกใช้น้ำยางจากต้นยางที่เปิดกรีดอย่างสม่ำเสมอ และมีความเข้มข้นเหมาะสม เพื่อให้ได้วัตถุดิบคุณภาพดีและสม่ำเสมอ ซึ่งช่วยให้ล้อยางมีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูง สรุปง่ายๆก็คือ น้ำยางจากต้นยางใหม่ เหมาะสำหรับการผลิตยางรถยนต์ แต่ต้องผ่านกระบวนการแปรรูปอย่างละเอียด เพื่อให้ได้ยางที่พร้อมสำหรับการใช้งานในอุตสาหกรรมนี้ และโชคดีที่ประเทศไทยมีต้นยางในช่วงอายุที่เหมาะสมทำให้ยางธรรมชาติของเรามีคุณภาพดีมากครับ